สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่ตลาดช้อนทองนะครับนี่ลุงแขก มาถ่ายให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตลาดช้อนทอง พ่อค้าแม่ค้าก็ ขายของกันตามปกตินะครับผม วันนี้ผู้คนเงียบ เงียบมากเลย <laughs> วันอะไรก็ไม่รู้ ออกมาได้ไง1617งงแล้ว นี่ก็รถก็หาที่จอดกันยังไม่ได้นะครับ ขยับไปขยับมากันอยู่ จริงมันมีลานจอดรถอยู่ข้างหลัง แต่มันไกลนะครับ ลูกค้ามาซื้อของเขาก็ไม่อยากจะวิ่งไปไกลเนาะอันนี้คือ ตรงนี้มันจริงๆเป็นรถเป็นที่จอดรถยนต์นะครับ แต่ทำไมมอเตอร์ไซค์เขามาจอดแบบ เยอะแยะมากเลยครับ มันทำให้รถยนต์ไม่มีที่จอดนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เสียพื้นที่ไป นี่คือตลาดช้อนทอง บางพลีพัฒนานะครับผม นี่ก็เป็นศาลตายายนะครับ ตายายตลาดช้อนทองนะครับจะมีศาลตายายมีไฟติดให้ ตายายสวยงามสว่างไสวนะครับ นี่ก็เป็น ทางอีกทางหนึ่งที่ทำให้ ให้ ผู้คนได้เดินผ่านมาทางนี้นะครับ จะมีรถวิ่งมาแล้วก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าก็จะขายกันอยู่ตรงนี้นะครับ พ่อค้าแม่ค้า ขายดีไหมครับวันนี้ครับ ขายดีไหมครับ ขายดีนะครับทุกคนขออนุญาตถ่ายทำนะครับผม นี่แม่ค้าพ่อค้าตลาดช้อนทองเรานะครับ ทุกคนนะครับ ขายดี นี่เขาจะพาเที่ยวชมตลาดช้อนทองนะครับผม นี่ก็ขาย เครื่องในนะครับ ไปเดินฝั่งทางนี้นะครับผมตลาดช้อนทองครับบางพลีพัฒนานะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือตลาดช้อนทองบางพลีพัฒนานะครับ วันนี้ก็ขายดีขายดีครับทุกคนครับ ขายดีครับขายดีครับผม นี่คือร้านขายอาหารนะ ตลาดช้อนทอง นี่ก็มีผู้คนเยอะแยะเลยนะครับผม นี่คือร้านที่ขายดีที่สุดในตลาดช้อนทองเราก็คือน้าตึงนะครับ เป็นเจ้าของสวัสดีครับน้าตึงสวัสดีครับผม ขออนุญาตถ่ายวีดีโอนะครับผม พอน้าตึงขายนี่คือร้านน้าตึงนะครับน้าตึงตลาดช้อนทองครับ ขายอาหารทุกอย่างเลยครับผม โอเคนะครับคุณป้าขายดีไหมครับคุณป้าครับขายดีไหมครับ ขายดีนะครับผม <laughs> นี่คือร้านเจ๊แดงนะเจ๊แดงสวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม ขายดีไหมครับวันนี้ครับ
ขายดีค่ะ
ได้กี่หมื่นครับวันนี้
ได้ประมาณ250,000
250,000นะครับโอ้ดีใจด้วยนะครับ <laughs> น้าอู๊ดขายดีไหมวันนี้
อ๋อขายดีครับแต่ตังค์ไม่ค่อยเหลือ
ตังค์ไม่ค่อยเหลือใช่ไหมน้าอู๊ดขายข้าว
ครับผม
<laughs> ขายข้าว
ตังค์น้อยครับผม
ขายข้าวทุกคนนะครับสวัสดีครับผมแม่ค้าขายดีไหมครับวันนี้ เงียบเหรอวันนี้เงียบมากเลยเหรอ เดี๋ยวพาทุกคนมาเยี่ยมชมตลาดช้อนทองนะครับสวัสดีครับทุกคนขายดีไหมครับวันนี้พอได้นะโอเคครับผม แต่ก่อนนี้นี่คือฝั่งขวา ตลาดช้อนทองนะครับผมสวัสดีครับขายดีครับวันนี้
โอ้ยหมดเลยจ้ะวันนี้
โอ้ขายดีมากเลยเกลี้ยงเลยนะครับนี่ขอชื่นชมมากๆเลยครับผม สวัสดีครับขายดีนะครับวันนี้ครับทุกคนแม่ค้าน่ารักมากสวยงาม โอ้อาหารน่าทานมากเลยครับทุกคนครับสวัสดีครับครูซันสวัสดีครับครูซันครับ
ว่าไงสบายดี
ขายดีไหมครับวันนี้ครับ
พอได้อยู่
พอได้เนาะ
ครับขอบคุณครับ
โอเค
ได้
นี่คือครูซันนะครับตลาดช้อนทองเรานะครับผม
ครับขายขนมไทยครับ
ขายทุกอย่างเลยครับครูซันครับติดต่อได้นะครับผมเนี่ย เบอร์โทรครูซันเลยกันโทรสั่งได้นะครับ
ได้ครับ
ส่งถึงที่เลยนะครับครูซันนะเดี๋ยวทุกคนนะครับผม
ได้ครับ
นี่ครับเบอร์ครูซันนะครับผม
ส่งออนไลน์ได้
ส่งออนไลน์ได้เลยมีอาหารหลายอย่างนะครับ
ได้ครับหมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้วเหลือแค่นี้แล้ว
มีขนมทุกอย่างนะครับของครูซันนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
สั่งได้เลยนะครับผม
ป้ายจะอยู่ข้างล่างครูซันขนมไทยโบราณ
อ๋อโอเคนี่ไงครูซันนี่ไงขนมไทยโบราณ ส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมทุกคนนี่อาหารของ สวัสดีครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลย
มาเฟียขายเป็ดอะไรคะ
เจ๊อะไรครับ ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
มาเฟียขายเป็ดค่ะ
โอ้มาเฟียขายเป็ดนะครับโอ้โหอาหารน่าทานมากเลยครับผม ตลาดช้อนทองนะครับผมทุกคน โฆษณาให้หน่อยเนาะ ชื่ออะไรนะเจ๊มาเฟียขายเป็ดอ๋อ สวัสดีครับขายดีนะครับผมขายดีครับผม ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นทุกคนนะครับสวัสดีครับขายดีไหมครับสวัสดีครับผม ขายดีนะครับวันนี้ขายดีนะครับทุกคนขายดีนะครับ
ค่ะ
ตลาดช้อนทองแล้วนะครับผมสวัสดีครับขายดีนะครับน้ำพริกอันน่าทานมากเลยครับผม คุณป้าขายอาหารน้ำพริกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาดูนี่คือฝั่งขวาของตลาดช้อนทองนะครับผม สวัสดีครับคุณเจ
ยัง
คุณเฮียตุ๋ยนี่ขายดีมากตลาดร้านนี้ขายดีที่สุดเลยเนี่ยขายโอ้โหไม่ทันเลยเนี่ย
เออ
เฮียตุ๋ยกับเฮียลาตรีนะครับผมเนี่ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนี่คือเฮียตุ๋ยนะครับ ตลาดช้อนทองนะครับผมเนี่ยขายดีมากเลยตามมือไม่ว่างเลยเนี่ยดูดิ <laughs> มาทางนี้นะครับผมนี่คือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของตลาดช้อนทอง เข้ามาเรื่อยๆ เป็นตลาดใหญ่นะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมสวัสดีครับผมขายดีไหมครับวันนี้ครับ ขายดีนะครับวันนี้ครับเฮียครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับผม <laughs> <laughs> กำลังทานข้าวอยู่พอดีขออนุญาตนะครับขายดีไหมวันนี้ขายดีไหมขายดีเนาะโอเคตลาดช้อนทองนะครับผมโอ้กำลังทานข้าวอยู่พอดีอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก นี่ขายข้าวเปล่าขายสวัสดีครับน้องขายดีไหมครับขายดีไหม
ขายดีครับผม
ขายดีมากเลยเนาะโอ้ดีเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้โหร้านสวัสดีครับผมขายดีไหมครับวันนี้
ขายดีมากเลย
ไปดีจ้ะพี่
ดีมากเลยนะ
จ้า
นี่คือสวัสดีครับขายดีโอ้อาหาร มันหวานเนี่ยสวัสดีครับขายดีไหมครับวันนี้ครับ
พอได้
พอได้เนาะโอเค <laughs> ขายดีไหมครับโอ้ป๋าขายดีไหมวันนี้นี่คือป๋า ขายดีมากเนาะ <laughs> นี่คือตลาดช้อนทองโอเคโอเคป้ายด้วยราคาไม่แพงด้วยครับ20 บาทเอง โอ้อาหารน่าทานมีผลไม้ คนขายหล่อด้วยเนี่ย <laughs> ขอสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับขายดีเนาะนี่เนาะ ขายดีครับ นี่คือตลาดช้อนทองนี่คือตลาดแม่ค้าพ่อค้าโอ้ร้านสุดท้ายเลยสวัสดีครับผมขายดีไหมครับวันนี้
ครับผม
พอได้เนาะ ดีดีขายดี
ครับผม
โอเค นี่คือพี่น้องชาวตลาดช้อนทองเรานะครับผมลุงแขกก็หมุนมาร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายนะครับร้านสุดท้ายเลยนะครับให้ดูหน้าแม่ค้าดีๆหน่อยโอเคครับผม โอเคนะครับจบแล้วครับเดี๋ยวลุงแขกก็ขออนุญาตลง จบวิดีโอให้ดูตลาดช้อนทองยามเย็นนะครับวันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ขออนุญาตจบวิดีโอก่อนนะครับผมสวัสดีครับ